สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel พันฤทธิ์ ลูกเจ้าแม่สายวารีท้าแลกเดือดแอนตาคาเซมศึก ONE ลุมพินี ร้อยสิบหก ก่อนจะไปชมคลิปกันช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง at พี วาย สอง สี่ ครบจบทุกความมันพักยกสอง สี่ เดี๋ยวมันกันต่อเนื่องในศึก ONE ลุมพินี ร้อยสิบหก วันศุกร์ที่ สิบแปด กรกฎาคมนี้ โดยมีการประกาศคู่มวยห้ามพลาดออกมาเรียบร้อย โดยจะเป็นการดวลเดือดระหว่างสองนักสู้สายบู๊ พันฤทธิ์ ลูกเจ้าแม่สายวารี และแอนตาคาเซม ตัวแทนจากฝรั่งเศสเบลารุส ในกติกามวยไทย หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ปอนด์ ขึ้นไปเป็นคู่รองของรายการ พันฤทธิ์ ลูกเจ้าแม่สายวารีเพิ่งกลับมากู้ศรัทธาได้ในไฟต์ล่าสุดต้องโคจรมาเจอกับแอนตาคาเซมที่ถือครองสถิติชนะต่อเนื่อง สาม ไฟต์หลัง แน่นอนว่าต่างฝ่ายต่างต้องการชัยชนะเพื่อสร้างฟอร์มของตัวเองให้ดีต่อเนื่อง รอลุ้นกันว่าใครจะได้รับการชูมือ พันฤทธิ์ ลูกเจ้าแม่สายวารีถือเป็นอีกหนึ่งนักสู้ที่โชว์ฟอร์มถูกใจแฟนมวย โดยได้โอกาสขึ้นสังเวียนในรายการนี้มาแล้วถึง สิบเอ็ด ไฟต์แม้ฟอร์มจะสะดุดบ้างบางครั้ง แต่ล่าสุดเขาก็คืนฟอร์มเก่ง ไล่น็อกสุดสวัสดิ์พีเคสัญชัยตั้งแต่ยกแรก ในศึก ONE ลุมพินี ร้อยหก เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเก็บสถิติคว้าชัย หก ไฟต์ในรายการ นี่จึงเป็นอีกไฟต์สำคัญที่เขาต้องพิสูจน์ว่าจะรับมือกับมวยต่างชาติรูปร่างสูงยาวอย่างแอนตาคาเซมได้หรือไม่ ด้านแอนตาคาเซมกำลังอยู่ในฟอร์มร้อนแรงทำสถิติชนะ ห้า ไฟต์ในรายการนี้ และยังทำผลงานชนะ สาม ไฟต์ติดต่อกันณขณะนี้ โดยล่าสุดเพิ่งเอาชนะคะแนนไม่เอกฉันท์เหนือกฤษณะดาวเด่นมวยไทย ในศึก ONE ลุมพินี เก้าสิบแปด เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา การกลับมาครั้งนี้หากผ่านพันฤทธิ์ ลูกเจ้าแม่สายวารีไปได้ เขาจะขยับเข้าใกล้โอกาสก้าวสู่เวทีระดับโลกไปอีกก้าวน่าสนใจว่าต่างฝ่ายต่างเป็นมวยอาวุธหนัก เดินหน้าลุยไม่ถอย จึงมีโอกาสสูงที่เกมนี้จะจบไม่ครบยก มารอลุ้นกันว่าพันฤทธิ์หรือแอนต้าจะเป็นฝ่ายเดินลงจากเวทีในฐานะผู้ชนะศุกร์ที่ สิบแปด กรกฎาคมนี้ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง